เตรียมตัวทำการบ้าน
พูดคุยกันในช่วงแรกนี้กับโค้ชรัฐค่ะโค้ชรัฐสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
โค้ชรัฐได้ยินไหมคะ
โค้ชสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ โค้ชรัฐภาพโดยรวมของการที่ SET เมื่อวานนี้ปิดลงมา 12 จุด
อืม
สัญญาณเสียไหม เดี๋ยวโค้ชเปิดไมค์ด้วยนะคะ
โอเคครับได้ยินเสียงแล้ว
โอเคได้ยินครับ
ได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
โอเคครับ
12 จุดเมื่อวานทำให้สัญญาณทางเทคนิคเสียไหมคะโค้ช
อืม
เสียครับ
<laughs> โอ้เสียตรงๆเลยเหรอครับโค้ช
เสียเสียเสียครับมันต้องคือจริงๆอ่ะในส่วนของเอ้ยเดี๋ยวผมแชร์หน้าจอแล้วกันนะฮะ
ได้ครับ
อ่ะถ้าเห็นหน้าจอเนี่ยจริงๆอ่ะภาพเซตอ่ะมันควรจะต้องยืนเหนือ
เซ็ตค่าเฉลี่ย 200
1,270 ไม่ได้
อืม
ใช่
อืม
แต่ว่าเมื่อวานมันยืน1,270ไม่ได้แล้วร่วงมา1,260เนี่ย
ครับ
อันเนี้ย ดูไม่ดีเลยครับดูไม่งามอาการนี้มันเหมือนเป็นอาการแบบไฮต่ำลงเรื่อยๆครับค่อยๆไฮต่ำลงเรื่อยๆเนี่ยดูเหมือนแบบแรงขึ้นไม่มีเลยฮะ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้น ถ้าส่วนตัวผมแนะนำนะครับผมแนะนำว่าลดพอร์ต ถ้าเกิดเป็นในแง่ของนักลงทุนนะครับผมว่าลดพอร์ตก่อน
อืม
แต่ว่ามันก็จะมีบางกลุ่มแหละที่ยังที่จะเป็นโอกาสในการเก็บโดยเฉพาะพวกกลุ่มปันผลนะฮะก็จะเป็นพวกที่น่าเก็บแต่ว่าอาการนี้ไม่ดีครับแล้วก็อาการที่
ครับ
SET เนี่ยมา test EMA 200หลายครั้งเนี่ย ไม่ดีครับมีสิทธิ์ลงเพราะงั้นส่วนตัวผมมองว่าตอนนี้เก็บมืองอเข่าลดพอร์ตก่อนแล้วก็เราไปดูแถวแถว ว่ามันจะสามารถดีดกลับมายืนเหนือ1,270ได้หรือเปล่าถ้ายืนเหนือได้อันนั้นอ่ะค่อยกลับมาดูอีกทีหนึ่งว่าแบบเราจะซื้อตัวไหนดี แต่ถ้าเกิดยังไม่ได้เนี่ยมันมีสิทธิ์จะลงไปตอนนี้แนวรับก็จะเป็น1,250
ครับ
ถ้าไม่ไหวก็จะ1,230อันนี้เป็นด่านสุดท้ายแล้วถ้าหลุด1,230อย่างที่ผมเคยพูดไปก็คือ ถ้าตามเทคนิคเนี่ยมันจะกลายเป็น Head and Shoulder ซึ่ง
อืม
มันจะลงไปอีกทีหนึ่งพันพันหนึ่งร้อยพันหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเลยครับ
โอ้
ก็คือถ้าหลุด1,230เนี่ยอันเนี้ยเรื่องใหญ่ประมาณเนี้ยฮะ
แปลว่าเรากลับมาในจุดที่เฝ้าระวังเหมือนเดิม
อืม
ใช่ครับแล้วตอนนี้ตัวที่จะเป็นตัวกดตลาดสำหรับผมนะคือกลายเป็นพี่เดลแล้วครับ
อืม
ทำไมอะคะ
ไม่ใช่ เพราะว่าถ้าดูจากสัญญาณในแง่ของกราฟเนี่ย มันมีประเด็นอยู่สองสามประเด็นครับพี่จอยประเด็นแรกเนี่ยเอาสัญญาณกราฟก่อน นะครับ เราไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องของ P อง PE นะเพราะว่าเดลต้ายังไง PE มัน
ครับ
มันก็สูงอยู่แล้ว
ใช่แต่ถ้าในแง่ของกราฟเนี่ยเราจะเจอว่าเดลต้าเนี่ยมันกำลังจะหลุดกรอบด้านล่างตรงนี้ละ ก็คือ1,190ลงมานะครับ
ครับ
นี่คือประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สอง ผมไม่คิดว่าเดลต้าจะเริงร่าเหมือนเดิมได้แล้วภายในระยะเวลา6เดือน นะครับเป็นอย่างน้อยนะเพราะว่าถ้าเดลต้าเกิดติด
อืม
cash balance อีกแค่หนึ่งครั้งอะ เดลต้าจะหลุดจาก SET 50 ในการคำนวณครึ่งปีหน้าทันทีกลางปีหน้าจะหลุด ซึ่งอันเนี้ยมันจะยิ่งส่งผลร้ายอีกเรื่องนึงเลยครับก็คือทำให้พวก passive fund เนี่ยต้องขายอันนี้ยิ่งหนักเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นเดลต้าจะไม่ การที่เดลต้าแบบจะเริงร่าเหมือนเดิมอ่ะจะยากอันนี้ที่ผมมองนะฮะเพราะงั้น ตอนนี้กลุ่มนำมันกลายเป็นมาเอา AOT เป็นตัว lead แทนแล้วนะครับ
อืม
ประมาณนี้
อืม ค่ะ
แต่เดลต้าเนี่ยเวลากดเขาอะเนื่องจากเขาเป็นหุ้นที่ free float น้อยแต่น้ำหนักเขาเยอะดังนั้นเนี่ย เวลากดทีอะมันจะต้องใช้กำลังเยอะครับ
ครับ
ที่จะดันตลาดอย่างจริงๆอะถ้า AOT เมื่อวานขึ้นมาตั้งเยอะเนี่ยจริงๆตลาดควรต้องบวกด้วยซ้ำถูกไหมฮะแต่กลายเป็นลบเพราะฉะนั้นแสดงว่า
ใช่ครับ
พลัง AOT มันไม่พอมันต้องเอา พลังงานเอากลุ่มสื่อสารมาช่วยด้วยหรือแบงก์มาช่วยด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ผมว่ามองลงไว้ก่อนประมาณจะดีกว่าครับ
อย่างนั้นในช่วงระยะสั้นนี้ยังไม่มีปัจจัยไหนหนุนเดลต้าให้ขึ้นใช่ไหมครับโค้ช
ยังครับผมว่ายังยกเว้นแต่ ต้องไปรองบ Q4 ออกเป็นหลัก
อืม
แล้วตอนนี้ในแง่ของกลุ่ม AI ต่างประเทศเนี่ย กลุ่มเทคกลุ่ม AI ต่างประเทศก็ดูเป๋ๆอยู่เหมือนกันนะครับ
ครับ
ก็เลยแบบคิดว่าปัจจัยบวกต่อเดลต้าหุ้นกลุ่มนี้ ยังไม่ support มันจะเริ่มวิ่งมาที่ผมว่านะเดี๋ยวเงินมันจะเริ่มวิ่งมาที่กลุ่ม
อืม
defensive แทนแล้วอย่างเช่นกลุ่มท่องเที่ยว
ครับ อืม
หรือแม้แต่กลุ่มที่ผมคิดว่า laggard ในปีนี้มากๆอย่างเช่นกลุ่มพลังงานอันนี้มีสิทธิ์ครับ
และกาดในปีนี้มากๆก็คือพลังงาน
ใช่
แปลว่าโค้งสุดท้ายแบบนี้เราอาจจะต้องเก็บพลังงานเหรอโค้ช
โดนกดดัน อันนี้ที่ผมให้ดูรูปนี้ครับพี่จอย อันนี้เป็นเรื่องของวัฏจักรเศรษฐกิจนะฮะ
ครับ
อืม เดี๋ยวนะตอนนี้เราอยู่ตรงไหนเนี่ย
คือ
ล่างสุดไหมครับโค้ช
ส่วนตัวนะ ถ้าส่วนตัวนะครับผมว่าตอนนี้เราอยู่โซนนี้ครับ
อ๋อก็ยังโอเค
จริงเหรอ
ใช่ในแง่เรานะแต่ว่ารอบมันจะสั้นครับ เพราะถ้าเกิดดูจากหุ้นกลุ่มที่มันมาเนี่ยมันมาจากกลุ่ม Finance ถูกปะปีนี้ Finance นี่ Finance ผมมองไปที่แบงค์นะครับไม่ใช่พวกเกี่ยวกับ
ไม่ ไม่ใช่ไม่
อืมอืม
นะ
ไม่ใช่พวกสินเชื่อนะ
เนี่ยพวก Finance ก็คือพวกleasing เนี่ย
อืม
พวกนี้พวกแบงค์เนี่ยยังยืนดีอยู่นะครับ
ครับ
แล้วก็ในส่วนของ พวกเทคโนโลยีก็ยังดีอยู่ถูกไหมฮะ แล้วเดี๋ยวมันจะเริ่มมาเป็นรอบในส่วนของถ้าเกิดผมมองนะเดี๋ยวมันจะเป็นรอบในส่วนของ Energy ครับ
อื
แล้วถามว่าทำไมผมถึงมองเป็น
ม
Energy ที่คิดว่าน่าจะมองเพราะว่าปีนี้เนี่ยในส่วนของการลงทุนในแง่ของ AI เรารู้อยู่แล้วนะ AI โลกนะครับลงทุนแบบมหาศาลเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นต่อไปเนี่ยมันจะเริ่มเป็นเฟสในแง่ของการ generate มันก็ต้องใช้พลังงานที่เยอะขึ้นเยอะมากๆนะครับเพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่าปีหน้าเนี่ยในแง่ของรอบของกลุ่มพลังงานเนี่ยอาจจะกลับมาอันนี้มองแบบนี้นะครับทีนี้เราถามว่าตัวไหนที่น่าสนใจถ้าเกิดเรา มองพลังงานต้นน้ำเนี่ยก็ต้องเป็นสผครับ กับอีกอันนึงก็คือถ้าเกิดมองในแง่ของการอัดฉีดเงินของโลกเนี่ยคือตอนนี้เขามองกันว่าในส่วนของเม็ดเงินของโลกเนี่ยมันเริ่ม drop ลงมันเริ่มมีเรื่องของการเตรียมจะอัดฉีดเข้ามาใหม่แล้ว ตั้งแต่การลดการหยุดการทำ QT แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของการลดดอกเบี้ย เผลอๆเนี่ยอาจจะมี QE ด้วยซ้ำแต่ว่าตอนนี้ในข่าวผมพยายามตามข่าวยังไม่มีตรงนั้นนะครับยังเป็นลักษณะของการลด QE อยู่นั่นหมายความว่า ตอนนี้สภาพคล่องของโลกเนี่ยมันลดลงนะครับเขาต้องมีการอัดฉีดเข้ามาดังนั้นเนี่ยผมเลยมองว่าเดี๋ยวมันก็จะเป็นเรื่องของการกระตุ้นในส่วนของแต่ละประเทศต้องมีการกระตุ้นภายในของตัวเองอะครับอย่างจีนเองก็ต้องมีการกระตุ้นภายในของตัวเองนะเพราะงั้นมันเลยจะวิ่งมาที่กลุ่มพลังงานได้อันนี้เหมือนจะยังไม่น่าเชื่อนะเพราะว่าตอนนี้ราคาน้ำมันก็อยู่ต่ำเตี้ยเลี่ยดินมากนะครับผมเลยคิดว่าตรงนี้ มันมีสิทธิ์นะครับ ประมาณนั้น
อืมอ่ะ
อันนี้มุมมองผมนะฮะ
เมื่อกี้นี้โค้ชพูดถึงว่าอ่ะถ้าเป็นตัวพลังงานตัวที่น่าสนใจคือสผดูกราฟสผได้ไหมคะ
อ่ะดูกราฟสอบ
พลังงานในที่นี้คือพลังงานต้นน้ำถูกไหม
ใช่รวมถึงอีกกลุ่มอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็น พลังงานถ่านหินครับที่เป็นก็คือบ้านปูนั่นแหละ
อ่า
ที่ผมนะแต่เอาสผก่อน
ค่ะ
พี่จอจะเห็นว่าสผเนี่ย น้ำมันลงมาแต่เขายืนได้เห็นไหมฮะ
อืม
ราคาแทบไม่กระดิกลงเลย
ครับ
ถ้าจริงๆอ่ะสผมันควรต้องราคาลงไปแถวๆตรงบริเวณต่ำกว่า100ได้แล้ว ถูกไหมฮะ แล้วตอนนี้เนี่ยมันเริ่มมีกระแสเรื่องของถ้าในแง่ของข่าวของ story สผนะมีหนึ่งก็คือเรื่องของ ที่เขาจะทำการเพิ่มในส่วนของสัดส่วนการสำรวจในส่วนของพลังงานให้กับตัวสผมากขึ้นนะครับ
อืม
อืม
อืมพี่เห็นข่าวอยู่แวบ
ใช่ต้องตามข่าวดีๆครับว่ามันจะมีการตรงนี้ตรงนั้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นสผมีสิทธิ์จะเล่นแล้วมันก็จะลามปามไปกลุ่มปตท. เพราะตอนนี้ปตท.เนี่ยเขาก็มีเรื่องของการปรับในส่วนสัดส่วนของปูแก๊สใช่ไหมฮะราคาแก๊สก็เริ่มเป็นบวกต่อกลุ่มปตท.ด้วย
ๆอืมอืมอืม อ่าตามโครงสร้างพลังงานใหม่ต้นทุนก็จะไปอิงกับเรื่องของอ่าวไทยเนาะราคาก๊าซในอ่าวไทย
ใช่ ถูกต้องครับอันนี้ก็เลยจะมองว่ามีโอกาสจะเป็นบวกต่อสผ.แล้วก็เป็นบวกต่อกลุ่มปตท.นะครับ ประมาณนั้นแล้วก็เรื่องของวัฏจักรเศรษฐกิจที่ผมมองว่ารอบมันอาจจะมาที่กลุ่มพลังงานกลุ่ม value play มากขึ้นนะครับ
ครับอีกตัวที่โค้ชบอกไปเมื่อกี้บอกบ้านปู
บ้านปู
ครับ
บ้านปูเนี่ยผมว่า มันจะเป็นเรื่องของการปรับโครงสร้างนะครับ
อืม
ปรับโครงสร้างของธุรกิจนะครับและในแง่ของกราฟบ้านปูเนี่ยก็คือค่อนข้างสวยนะครับจากที่เขาลงมาบอททอมตรงแถวๆ4 บาทกว่าๆเนี่ยแล้วก็ดีดตัวขึ้นมาตอนนี้พยายามจะยืน5 บาทแล้วนะครับในแง่ของโครงสร้างพลังงานของบ้านปูเนี่ยก็จะมีในส่วนของ ปรับสัดส่วนเป็นในส่วนของ Green Energy เข้ามามากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ครับ
ก็มีสิทธิ์ครับ ที่บ้านปูเนี่ยอาจ จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นชุดขึ้นมาได้คือตอนนี้มันมีธีมหนึ่งที่ผมมองว่าเป็นธีมที่ตลาดเนี่ยเล่นมาเป็นระยะระยะก็คือธีมเรื่องของการเปลี่ยนโครงสร้างของธุรกิจอย่างเช่นก่อนหน้านี้ก็จะเป็นในส่วนของสเตคอน
อืม
ที่เป็นการเปลี่ยนโครงสร้างธุรกิจถูกไหมฮะ
ครับ
มันก็ทำให้ราคาสเตคอนเนี่ยดีดตัวขึ้นมาได้ค่อนข้างแรงก่อนหน้านั้นนะครับต่อมาก็จะเป็นในก่อนหน้านั้นอีกก็จะมีในส่วนของตัว ที่ติดล้อที่มีการเปลี่ยนโครงสร้างข้างในอีกเอาในส่วนของประกันเข้ามาเนี่ยมันก็เลยทำให้
อืม ครับ
value เนี่ยมันโดนปลดล็อกต่อมาผมก็เลยมองในส่วนของบ้านปูเหมือนกันที่จะมีการปลดล็อกในส่วนตรงนี้จริงๆมีอีกตัวนึงก็คือกลุ่มบางจากแต่กลุ่มบางจากยังมีประเด็นเรื่องของทุนเทาอยู่ก็อาจจะต้องเว้นไว้ตรง
อืม
อืม
นั้นไปก่อนแต่ว่าในส่วนของบ้านปูเนี่ยผมว่ามันเป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจครับอาจจะเกิดรอบใหม่ของบ้านปูได้นะครับ
ค่ะ เออ พลังงานของโค้ชไม่รวมโรงไฟฟ้าเหรอ
ประมาณ โรงไฟฟ้าก็เป็นหนึ่งตัวที่ผมว่าน่าสนใจครับแต่ผมมองว่าโรงไฟฟ้ามันจะต้องเบสไปที่อีกอันหนึ่งก็คือในส่วนของเงินปันผลด้วยครับเพราะพอมองไปในส่วนของ
อืม
อะไรอะในส่วนของ defensive เนี่ยตอนนี้ defensive บ้านเราเนี่ยมันไม่ใช่แค่มองในเรื่องของ valuation อย่างเดียวแล้วเพราะจริงๆอะถ้าในแง่ของ valuation เนี่ยหุ้นโรงไฟฟ้าถือว่าถูกมากนะครับโดยเฉพาะน้องกัฟเนี่ย
ครับ
อืม
อืม
ตอนนี้ PE อยู่แค่แบบ8เท่าอ่ะถือว่าถูกนะครับ
ครับ
แต่ว่าในแง่ของกราฟเนี่ย โอ้โหใจหายใจคว่ำมากนะครับ
<laughs> มันเหมือนต้องรอลุ้นนะ <laughs> จุดนี้
ใช่ตอนถ้าเกิดในแง่ของ pattern กราฟเนี่ยตอนนี้เนี่ยคือแบบไม่สวยเลยอ่ะมีสิทธิ์จะหลุดนะครับมีสิทธิ์จะหลุด40บาทลงมานะครับอย่างที่พี่จอยถามผมว่า
ครับ อืม
กราฟเนี่ยคิดว่าหลุด40บาทไหมอ่ะถ้าส่วนตัวผมนะผมว่าหลุด
อืม
อืม
ถามว่าทำไมหลุดถ้าเกิดมองในแง่มันจะมองใน2มิติครับมิติหนึ่งมองในมุมของเชิง money game อ่ะ
ครับ
เพราะว่า GULF เนี่ย ช่วงตรงบริเวณก่อนที่เขาจะรวมกับอินทัชตรงเนี้ย
อืม
มันมีคนไปรับของตรงเนี้ยเพียบเลย
ครับ
ด้วยความคาดหวัง1 2 3 4 5นะครับจาก story ตอนนั้นดีมากๆอะไรก็ GULF อะไรก็ GULF เนี่ยขึ้นมาเนี่ยเพราะฉะนั้นการที่เขาจะพาขึ้นไปใหม่เนี่ยอันนี้มองในแง่ money game นะ
อืม
เขาต้องพาหลุดก่อน เพื่อให้คนเหล่านี้คายของคืนเขามาก่อน
อ๋อ อืม
เขาถึงจะสามารถดันตัวกลับเข้ามาได้เข้าสู่ phase ที่เรียกว่า accumulation phase ใหม่ก่อน เพราะฉะนั้น GULF อ่ะจะเป็นหุ้นที่ค่อนข้างหนักและจะขึ้นยาก นะครับ อันนี้คือในแง่แบบนี้นะแต่ถ้าเกิดในแง่ของ อีกอันหนึ่งก็คือถ้าเกิดผมพูดในแง่ของเงินปันผลเนี่ย
ครับ
เออ
ถือว่าเงินปันผลยังไม่เยอะนะครับ ยังไม่เยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมว่าเงินปันผลเนี่ยมันต้องดีดมันต้องย่อตัวลงมาจนถึงเงินปันผลที่จะแบบยืนได้อะต้องอยู่ที่ประมาณ 4-5% หรือเอาแบบน้อยๆเลยก็คือ 3% up เพราะงั้นถ้ากราฟเนี่ยสามารถราคามันย่อตัวลงมาจนเงินปันผลมันเท่านี้ได้เนี่ย
อืม
ก็น่าสนใจครับที่มีสิทธิ์จะยืนอยู่แต่ถ้าในแง่กราฟผมมองว่ามีสิทธิ์ลงก่อนนะครับ
ครับ
ถ้ามีสิทธิ์ลงก่อนในมุมของโค้ชแล้วดูกราฟไปด้วยเนี่ย
นี่ แนวรับ
แนวรับถัดไปอยู่ตรงไหนเพราะว่าถ้าหลุดตรง40นะการลุ้นที่กราฟจะมีนิวโลมันจะเกิดขึ้นนะโค้ช
อืม อืม
ผมมองแถวแถวถ้าเกิดเอาแบบโหดๆนะครับ โหดๆก็ประมาณ 35 บาทครับ
จริงๆหลุด 40 นี่ก็โหดแล้วนะ
ใช่
จะมีโหดกว่านี้เหรอ
ก็ตอนนี้มันประมาณ40 บาทนะครับ
<laughs>
แต่ผมว่าแถวเนี้ยมันจะมีแรงสู้ก่อน
<laughs> ครับ
แต่ว่า ตามหลักสถิติผมอ่ะก็คือหุ้นอะไรก็ตามเนี่ย ที่หลุด EMA 200เนี่ย
อืม
มันมักจะไหลอะครับ มันมักจะไหลก่อนแล้วมันต้องไหลจนแบบขาดใจก่อนนะครับซึ่ง
อืม
ถ้าในแง่ของกราฟเนี่ยผมว่ายังไม่ใช่อ่ะยังมีสิทธิ์จะลงต่ออยู่ผมยกตัวอย่างให้เอาเห็นชัดๆเลยนะครับอย่าง AOT ครับ หุ้นที่แบบดีดี พอหลุดตอนหลุด EMA 200 คนก็ไม่คิดครับว่ามันจะแบบไหลแรงครับแล้วหลุดตั้งแต่หลุด
ครับ
EMA 200 แล้วอ่ะเขาไม่ผ่านเลยนะครับ พยายามจะผ่านแล้วก็ไหลจุดสุดท้ายเนี่ยลงเละเทะเลย
อืม
แล้วรอจนแบบมันแห้งเหี่ยวอ่ะจนถึงจนสร้าง pattern จนถึงกับสามารถกลับมาได้ครับ แต่ตอนนี้ AOT คือแบบว่าอ่ะยืน EMA ยืนเหนือ EMA 200 เรียบร้อยแล้วแต่ก่อนที่จะยืนอ่ะมันต้องแบบ
ครับ
โหไหลแรงก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ย EMA 200 เนี่ยไม่ใช่เป็นอะไรที่ประมาทนะครับถ้าเกิดมันหลุดแล้วเนี่ยก็ต้องระวังเพราะฉะนั้นกราฟเนี่ย
อืม
เราเห็นว่าเขาหลุด
ภาพจะเป็นแบบเดียวกันไหมครับโค้ช
ใกล้เคียงกันเลยครับคือเนี่ยตอนที่เขาหลุดเนี่ยหลุดแรงแล้วพยายามจะดีดตัวกลับขึ้นมา test เนี่ยแต่ยังไม่ผ่าน
อืม
เพราะงั้นผมเลยมองว่ามิวสิกเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าเกิดในแง่กราฟอะ wait and see ไว้ก่อน
ครับ
ถ้าในแง่กราฟอย่างน้อยๆกราฟต้องมายืนเหนือ 42.50 ให้ได้ก่อนถึงจะดูดีแต่ถ้าเกิดยังยืนเหนือไม่ได้ต้องอย่าเพิ่งไปยุ่งเขาก่อน นะครับ
อืม
ค่ะ ทำการบ้านกันไปในช่วง
ประมาณ
SET เปิดทำการนะคะแล้วก็เปิดวันนี้เนี่ย บวกได้นะแล้วก็บวกกลับมาได้6จุด
อืม
แต่เป็นการบวกแบบในช่วงเปิดตลาดนะเดี๋ยวลุ้นกันต่อว่าภาพโดยรวมนั้นจะเป็นยังไงนะคะ
ใช่ครับ
มาทำการบ้านกันไปในช่วงต้นนี้แล้ววันนี้ขอบคุณโค้ชรัฐมากๆค่ะ
ขอบคุณครับ
ได้ครับจอยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ